กว่าจะยอมเป็นแฟนไม่ใช่เรื่องง่าย เปิด6ดาราสาวจีบยากที่สุด ขึ้นชื่อเรื่องจีบยากต้องยกให้ 6 ดาราสาวสวยเหล่านี้ที่ใจแข็งกันแบบสุดๆ กว่าจะยอมเป็นแฟนหลายคนนั้นต้องใช้เวลาหลายปี บางคนก็ถึงกับต้องยอมถอย แต่ 6 ดาราสาวในวันนี้จะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 6 ชมพู่อารยา ขึ้นชื่อว่าเป็นซุปตาตัวแม่ของวงการบันเทิงแล้วนั้น ใครจะเข้ามาขายขนมจีบก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยละจ้า เพราะสมัยที่หนุ่มน้อยวิสรุตสามีของเจ้าตัวตามจีบนั้น ก็บอกเลยว่ากว่าที่เขาจะจีบสาวชมพู่ติดก็ใช้เวลานานมากๆ กว่าสาวชมพู่จะยอมมาเจอและใจอ่อนคบหาดูใจกันก็ใช้เวลาเป็นปีเลยทีเดียว แต่อย่างไรตอนนี้หนุ่มน้อยก็ชนะใจสาวชมพู่แบบขาดลอยเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อันดับ 5 ปอยตรีชฎา นางเอกสาวที่ทั้งสวยและเก่งแบบนี้ ใครที่คิดจะจีบเล่นๆ ก็ต้องรีบถอยเลยล่ะค่ะ เพราะว่าสาวปอยนั้นใช่ว่าจะจีบแล้วติดเลย เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่สาวปอยก็ออกมายอมรับว่ามีหนุ่มฮ่องกงที่เป็นดีไซเนอร์ตามจีบมาปีกว่า แต่สาวปอยก็ยังไม่ใจอ่อน เพราะเธอเองก็ไม่ได้อยากเร่งรีบอะไร และมองว่าการรู้จักกันเพียงแค่ปีกว่านั้นยังน้อยเกินกว่าที่จะคบกันได้นั่นเอง อันดับ 4 ใหม่สุคนธวา นางร้ายชื่อดังที่ถึงจะดูเป็นสาวเปรี้ยวๆแรงๆ แต่งานนี้บอกเลยว่าสาวใหม่สุคนธวา ก็ไม่ใช่ว่าจะจีบง่ายๆเช่นเดียวกัน พอดีเจต้นสรพงษ์สามีของเจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าสาวใหม่นั้นเป็นคนที่จีบยากมากๆ กว่าจะยอมเรียกว่าแฟนก็ใช้เวลานานเลยทีเดียว แถมสาวใหม่ก็ยังเป็นคนหัวโบราณ จะไปทานข้าวดูหนังกัน2ต่อ2 ในช่วงแรกๆที่รู้จักกันนั้นก็ไม่ได้เลย เรียกได้ว่าตรงกันข้ามกับคาแรคเตอร์ในละครอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ อันดับ 3 มากกี้ราศี นางเอกคุณแม่ลูกแฝดคนนี้ที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานกับสามีสุดที่รัก หนึ่งในทายาทห้างเซ็นทรัลเวิลด์อย่างหนุ่มป๊อก ที่บอกเลยว่ากว่าหนุ่มป๊อกจะจีบสาวมากกี้ติดนั้น ก็ถึงขนาดที่ต้องขอสาวมากกี้เป็นแฟนถึง 3 ครั้งเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นกว่าจะมีวันนี้ได้ก็ไม่แปลกเลยที่หนุ่มป๊อกจะรักและห่วงสาวมากกี้แบบสุดๆ อันดับ 2 ปุยฝ้ายณัฐพัฒน์ นักร้องสาวที่เพิ่งจะถูกแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มตามเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ หนุ่มตามก็ต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพราะถึงแม้ว่าจะถูกสาวปุยฝ้ายปฏิเสธไปทั้งทางตรงและทางอ้อม หนุ่มตามก็ยังขอสู้สุดใจ และก็ใช้เวลาอยู่นานเลยทีเดียว กว่าที่สาวปุยฝ้ายจะยอมเปิดใจคบหาด้วย และก็ถือได้ว่าการเปิดใจครั้งนี้ของสาวปุยฝ้ายนั้นไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ อันดับ 1 จอยรินลณี นักแสดงและพิธีกรสาวสวยคนนี้ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นสาวที่ใจแข็งแบบสุดๆ เพราะเคยหักอกหนุ่มน็อตวริศอย่างน่าเห็นใจ หลังจากที่หนุ่มน็อตใช้เวลาจีบสาวจอยมานานถึง 4 ปี แต่สุดท้ายสาวจอยก็ยังยืนยันคำเดิมว่าให้ได้แค่ความเป็นเพื่อน จนฝ่ายชายนั้นต้องยอมถอยออกมาเอง ถือว่าเป็นการปิดฉากจีบที่พูดได้เลยว่ายาวนานที่สุดเลยก็ว่าได้